สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นของเมืองพัทยานะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมคือนายสารชพันธ์ครับ
ผมนายแซมยูเอล จาคอบครับ
ผมภัทรดล พลาขจรศักดิ์ครับ
ผมยศกร หมอมรวงศ์ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำ topic ของการปกครองอันนี้นะครับ ก็คือ จะมานำเสนอ จะมีประวัติความเป็นมาของเมืองพัทยารูปแบบการปกครองเมือง พิเศษ โครงสร้างการบริหาร อำนาจหน้าที่และ บทบาท หน้าที่ของประชาชนปัญหาและแนวทางการปรับปรุงกับการคลังครับ
ประวัติความเป็นมาของพัทยานะครับ ชลบุรีนะครับ ประวัติเป็นมาของเมืองพัทยานะครับมีความสำคัญ ครับ แล้วก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับโดยเริ่มจากตอนแรกเป็นจุดพักของทัพพระเจ้าตากสินนะครับในปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับ ที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียให้พม่าครับช่วงนั้นสถานที่นี้ พัทยาเขาเรียกกันว่าท่าพญาและต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นพัทยาซึ่งมันเป็นแบบ ชื่อที่มาจากลมทะเลครับแถวนั้น ที่แบบพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทิศตะวันตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงต้นฤดูฝนชื่อลมนี้เรียกว่าพัทยาซึ่งทำให้ที่นี่เขาเรียกกันว่าหมู่บ้านพัทยาและจนปัจจุบันเขาได้เรียกที่นี่ว่าพัทยาครับ จากนั้นนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสอง เมืองพัทยาเริ่มมีความสำคัญในฐานะสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อทหารอเมริกันที่มาจากนครราชสีมานำรถบรรทุกขนาดใหญ่ มาจอดที่พัทยาและเช่าบ้านพักตากอากาศทำให้พัทยาเริ่มเป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวครับ จากนั้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พัทยามีฐานะเป็น สุขาภิบาลนาเกลือ ก่อนจะมีการขยายพื้นที่ครอบคลุมไปถึงพัทยาใต้ และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ถูกยกฐานะเป็น เอ่อเมืองปกครองพิเศษครับ ซึ่งมีฐานะเทียบเท่าเทศบาลนครโดยครอบคลุมพื้นที่สี่ตำบล ได้แก่นาเกลือ หนองปรือ บางส่วนของห้วยใหญ่และหนองปลาไหล รวมถึงหมู่เกาะต่างๆ เช่นเกาะล้านครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายเกิดขึ้นโดยมีการยกเลิกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และมีการตราพรบใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นมาครับ อันนี้คือตราสัญลักษณ์เมืองพัทยานะครับ จะเป็นรูปทรงกลมสองวง สองวงซ้อนกัน ที่หมายถึงความเจริญ รุดหน้าอย่างต่อเนื่อง มีภาพทหารโบราณขี่ม้าอยู่บนหน้าผาหมายถึงความเป็นเอกราช เมื่อเหตุการณ์สมัยสมเด็จพระเจ้าตากที่เคยแวะมาพักที่นี่ ก่อนที่เขาจะไปตีเมืองจันทบุรีและกลับไปกอบกู้เอกราชของชาติ และยังมีภาพของชายหาดทะเลและเกาะที่อยู่ด้านหลังคนขี่ม้า นั่นก็คือ เอ่อได้เห็นถึงสภาพของเมืองพัทยาครับ
ต่อมานะครับคือรูปแบบการปกครองของเมืองพัทยานะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับความหมายการปกครองนะครับ การปกครองพิเศษที่ต่างจากองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ย คือการปกครองพิเศษของท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นพื้นที่เมืองหลวงมีจำนวนประชากรเยอะเป็นพิเศษหรือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญนะครับหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แล้วแบบการปกครอง ท้องถิ่นรูปแบบทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับการปกครองพิเศษพื้นที่แบบนี้นะครับ จึงต้องคำนึงความแตกต่าง และข้อจำกัดในพื้นที่ ที่เราปกครองครับ ในปัจจุบันเนี่ย องค์กรปกครองพิเศษเนี่ยมีอยู่สองรูปแบบคือเมืองพัทยาแล้วก็กรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยได้รับเป็นการปกครองพิเศษเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองหลวงนะครับและเป็นศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจการเมืองและมหานครที่สำคัญที่สุดในไทยนะครับ ส่วนพัทยานะครับมีการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษเนี่ยเพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวและมีศักยภาพในการเศรษฐกิจและการจัดการรายได้นะครับ องค์กรส่วนท้องถิ่นรูปแบบปกครองพิเศษนะครับคือการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบหนึ่งในประเทศไทยนะครับที่ปกครองพิเศษ ที่ประกอบด้วยสภาผู้ว่าราชการหรือนายกนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะมีอยู่สองเขตการปกครอง <coughs> เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษคือกรุงเทพแล้วก็ เมืองพัทยานะครับ ต่อมานะครับคือโครงสร้าง การบริหารนะครับ โดย จะแบ่งฝ่ายคือสองฝ่ายคือ ฝ่ายแรกเป็นฝ่ายบริหาร จะประกอบไปด้วยนายกเมืองพัทยา รองนายกเมืองพัทยาที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาเลขานุการเมืองพัทยาแล้วก็ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยานะครับ ฝ่ายที่สองนะครับคือฝ่ายนิติบัญญัติ จะประกอบไปด้วยสภาเมืองพัทยา สภาสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนนะครับ แล้วก็ประธานสภาเมืองพัทยารองประธานสภาเมืองพัทยาเลขานุการประธานสภา แล้วก็ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภานะครับ
ปลัดเมืองพัทยาแล้วก็รองปลัดเมืองพัทยานะครับพวกนี้นะครับจะมาจากการที่นายกนะครับแต่งตั้งให้ครับไม่ได้มาจากการที่ราษฎรเลือกตั้งนะครับ ส่วนฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัติจะจะมาจากการเลือกตั้งของราษฎรนะครับ
ต่อมานะครับคือ ฝ่ายนิติบัญญัติของเมืองพัทยาเนี่ย สำหรับสภาเมืองพัทยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน มาจากการเลือกตั้งระบบแบ่งเขต โดยสมาชิก หก คนต่อหนึ่งเขต เลือกตั้งจาก เมืองพัทยามีวาระดำรงทั้งหมด สี่ ปี ก็คือ หนึ่งวาระเนี่ย เราดำรงได้ สี่ ปี ทั้งหมด สี่ ปีคือต้องเลือกใหม่อย่างนี้นะครับ ซึ่งสภาเมืองพัทยาเนี่ยทำจะทำการเลือกสมาชิก ขึ้นเป็นประธานสภาเมืองพัทยาหนึ่งคน และรองประธาน จำนวนสองคน และแล้วเสนอให้ผู้ว่าแต่งตั้งมีหน้าที่ประชุมกัน และดำเนินการประชุม และดำเนินกิจกรรมอื่นๆให้เป็นตาม ข้อบังคับของเมืองพัทยานะครับ ต่อมานะครับฝ่ายบริหารเมืองพัทยา จะประกอบด้วยนายกเมืองพัทยา มีหน้าที่กำหนดนโยบายรับผิดชอบในการบริหารราชการของเมืองพัทยาเป็นไปตามกฎหมายข้อบัญญัติและนโยบายนะครับ สองคือสั่งอนุญาตและอนุมัติเกี่ยวกับราชการของเมืองพัทยาสามนะครับแต่งตั้งและทอดถอน รองนายกเมืองพัทยาเลขานุการเมืองพัทยาผู้ช่วยเลขานุการเมืองพัทยา ประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษาหรือคณะที่ปรึกษานะครับ สี่นะครับวางระเบียบเพื่อให้งานของเมืองพัทยาเป็นไปด้วยความระเบียบเรียบร้อย ห้านะครับปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือผู้ว่าราชการครับ หกนะครับ ขออภัยครับห้านะครับจังหวัด หรือราชการจังหวัดมอบหมายหรือตามที่กฎหมายกำหนด ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของ นายกเมืองพัทยาหรือนายกเทศมนตรีหรือคณะเทศมนตรีนะครับ ต่อมาคือฝ่ายบริหารของ หรือรองนายกเมืองพัทยานะครับมาจาก การเลือกการแต่งตั้งของนายกไม่เกินสี่คน ก็คือ นายกจะแต่งตั้ง รองนายก ไม่เกินสี่คนซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาเมืองพัทยามีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารเมืองพัทยานะครับ และปัจจุบันเนี่ย นายกเมืองพัทยาเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองคนและคนล่าสุดเป็นคนที่สิบสองคือคุณปรเมศวร์งาม พิเชษฐ์นะครับหรือคุณเบียร์ คุณเบียร์เนี่ยได้ชนะการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับคะแนนเสียงทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสาม เสียง โดย ปัจจัยที่ทำให้เขา ชนะการเลือกตั้งก็คือ สี่เป้าหมายและ สิบห้า นโยบายที่เขาเสนอภายใต้แนวทาง The Best พัทยาต่อยอดต่อเนื่องเพื่อเมืองพัทยาที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง มุ่งเน้นการพัฒนาเมืองพัทยาให้เป็นเมืองระดับโลก สี่เป้าหมายหลักที่เขาเสนอก็คือเป้าหมายหลักแรก พัทยาเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนมุ่งเน้นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของประชาชน สองนะครับพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกส่งเสริมให้การท่องเที่ยวและสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว สามพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์สนับสนุนเศรษฐกิจ ที่เน้นวัฒ นวัตกรรมและ ความคิดสร้างสรรค์ สี่นะครับพัทยาเป็นเมืองบริหารจัดการโดยความโปร่งใส ยกระดับการบริหารงานโดยความโปร่งใสและมีส่วนร่วมจากประชาชน และต่อมาคือสิบห้านโยบาย ข้อแรกนะครับอลังการงานอีเวนต์สร้างรายได้สู่เมืองพัทยา สองนะครับกระจายรายได้ทั่วสู่ชุมชน สามพาร์ทไทม์เซ็นเตอร์ พัทยาได้งานผู้ประกอบการได้คน สี่สร้างรายได้ขยายพื้นที่ขายของเพื่อคนพัทยา หนึ่งถึงสี่ข้อนี้คือนโยบายแรกก็คือ พัทยาเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะครับ ห้านะครับจัดการเบ็ดเสร็จทุกปัญหา หกโครงการต่อเนื่องแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เจ็ดทีมสุขภาพเข้าถึงทุกพื้นที่ หมอถึงบ้านพยาบาลถึงเรือน แปดนะครับ โชบัสเชื่อมต่อรถไฟจากสนามบิน เก้าเช็คได้ชัดเจนคลิกเดียวพัทยาคอนเซ็น สิบโปรแกรมฝึกทักษะให้ผู้สูงอายุ ผู้สูงวัยสร้างอาชีพใหม่ใส่ใจสุขภาพ ห้าถึง ข้อห้าถึงข้อสิบนะครับคือนโยบายที่สองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกครับ สิบเอ็ดมิติใหม่เศรษฐกิจเมืองพัทยามุ่งหน้าสู่การเป็น Entertainment Complex สิบสอง อินโนก่อล้านทะยานสู่การท่องเที่ยวสีเขียวยั่งยืน สิบสามตลาดนาเกลือโฉมใหม่พื้นที่ค้าขายรายได้ชุมชน ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสามคือนโยบาย ข้อที่สาม ก็คือพัทยาเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ สิบสี่นะครับพัทยาเมืองนานาชาติศูนย์กลาง อี อี ซี สิบห้าขยายโรงเรียนต้นแบบให้พัทยาเป็นเมืองการศึกษาระดับชาติ สองข้อนี้ก็คือเป้าหมายสี่นะครับพัทยาเป็นเมืองบริหารจัดการโดยความโปร่งใส ศูนย์กลาง ซี ซี อี ทุกคนงงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนท้ายนะครับ และความรู้เพิ่มเติมนะครับคุณเบียร์เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งรองนายกเมืองพัทยา ทำให้เขาเนี่ยเข้าใจ ปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ และเขาเป็นผู้สมัครจากกลุ่มเรารักพัทยา ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากประชาชนจึงส่งผลให้ทีมและสมาชิกสภาพัทยาของกลุ่มนี้ชนะการเลือกตั้งในทุกเขตนะครับ
อำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยานะครับ อำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยานะครับ อย่างแรกนะครับ มีการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ เมืองพัทยานะครับมีอำนาจในการวางแผนบริหารจัดการพื้นที่ในท้องถิ่น เช่น การจัดสรรพื้นที่เพื่อการพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการท่องเที่ยว การควบคุมการก่อสร้างต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่นแบบ การจัดแบบ พื้นที่ที่อาจจะเป็นตลาดหรือว่าการจัดแบบงานเทศกาลต่างๆตามฤดูกาลนะครับ หรือว่าสองก็คือการให้บริการสาธารณะ เมืองพัทยามีหน้าที่ในการจัดการบริการสาธารณะต่างๆ เช่น การจัดการขยะ การจัดหาน้ำประปา และการให้บริการสุขภาพ รวมถึงการบำรุงรักษาทางเท้า ถนน และไฟฟ้าสาธารณะนะครับ อันที่สามนะครับ การส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว พัทยานะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ ดังนั้นเขาต้องมีแบบหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่นี้ เช่นเขาอาจจะจัดกิจกรรมท่องเที่ยวหรือส่งเสริมธุรกิจโรงแรมร้านอาหารรวมไปถึงพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกให้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันที่สี่นะครับ การรักษาความปลอดภัย พัทยามีอำนาจในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ โดยร่วมมือกับตำรวจและหน่วยงานอื่นๆในการรักษาความปลอดภัย การป้องกันอาชญากรรม และการดูแลสถานีสาธารณะ อันสุดท้ายนะครับ การจัดการศึกษาและวัฒนธรรม เมืองพัทยามีอำนาจในการส่งเสริมการศึกษา การฝึกอบรมทักษะอาชีพ และการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น การสนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรม การจัดงานเทศกาลต่างๆครับ
อันต่อไปนะครับเป็นปัญหาด้านการปกครองของเมืองพัทยาครับ อย่างแรกครับปัญหาความไม่ชัดเจนในอำนาจหน้าที่ครับ เมืองพัทยาเป็นเขตปกครองพิเศษที่มีสถานะเฉพาะตัว แต่การกำกับดูแลจากหน่วยงานระดับจังหวัดและส่วนกลางอาจเกิดความซับซ้อน การแก้ปัญหานะครับปรับปรุงโครงสร้างการปกครองให้เหมาะสมกับสถานะเขตปกครองพิเศษครับ อย่างที่สอง ปัญหาการมีส่วนร่วมของประชาชน แม้จะมีระบบการเลือกตั้ง แต่ประชาชนบางส่วนอาจไม่รับรู้หรือมีส่วนร่วมอย่างไม่เพียงพอในการกำหนดนโยบายครับ วิธีแก้ไขคือเปิดรับให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมมากขึ้น เช่น การเลือกตั้งสภาประชาชน หรือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสำรวจความคิดเห็น อย่างที่สาม ปัญหาการบริหารทรัพยากร งบประมาณและทรัพยากรบางครั้งอาจถูกจัดสรรไม่เพียงพอหรือไม่เหมาะสมกับความต้องการของประชาชน วิธีแก้ไข ควรมีการสำรวจและประเมินความต้องการของประชาชนอย่างละเอียด อย่างที่สี่นะครับ การจัดการปัญหาสังคม เมืองพัทยามีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ รวมถึงแรงงานต่างด้าวและนักท่องเที่ยว ซึ่งทำให้เกิดความท้าทายในการบริหารจัดการ วิธีการแก้ปัญหา ตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจในการดูแลประชากรหลากหลายกลุ่มครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการคลังของเมืองพัทยานะครับ การคลังส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่จัดเก็บรายได้และการเบิกจ่ายให้เกิดความสมดุล ยิ่งมีการจัดเก็บรายได้มาก ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรูปแบบพิเศษ มีความเป็นอิสระทางการคลัง เอ่อ ยิ่งมีการ อ๋ออ๋อ การที่ท้องถิ่นสามารถจัดการและควบคุมแหล่งรายได้ของตนเอง ได้โดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากรัฐส่วนกลางมาก เช่นแบบ การ ซ่อมถนนหรือ ซ่อมสะพานนะครับ รายได้ ของเมืองพัทยาหนึ่งภาษีบำรุงท้องที่สองภาษีโรงเรือนและที่ดิน สาม ภาษีป้ายสี่ อากร การฆ่าสัตว์ห้าภาษีมูลค่าเพิ่มหก ภาษีธุรกิจเฉพาะเจ็ด ภาษีและค่าธรรมเนียม รถยนต์และล้อเลื่อนแปดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุรา เก้าค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นพนัน สิบภาษีบำรุงเมืองพัทยาจากน้ำมันเบนซิน รายจ่ายของเมืองพัทยามีหนึ่ง เงินเดือนสองค่าจ้างสามค่าตอบแทนสี่ค่าใช้สอยห้าค่าวัสดุหกค่าครุภัณฑ์เจ็ดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างแปดเงินอุดหนุนกิจกรรมหรือโครงการของเมืองพัทยาเก้า รายจ่ายตามข้อผูกพันสิบรายจ่าย อื่นตามที่กฎหมายบัญญัติหรือข้อบัญญัติกำหนด
ก่อนที่เราจะจบกันเนี่ย ขออนุญาตมา บอก นโยบายข้อที่สี่ ศูนย์กลาง ซี ซี อี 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 ซี นะครับ อะไรคือ อี อี ซี อี อี ซี คือ โครงการการพัฒนาพิเศษของภาคตะวันออก ที่มีเป้าหมายในการพัฒนาสามจังหวัดตะวันออกภาค ภาคตะวันออก ได้แก่ ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา ให้เป็นศูนย์กลางเมืองเศรษฐกิจ และการลงทุน ในอนาคต และเมืองพัทยาให้ได้ อยู่ ให้ได้อยู่หนึ่ง ในจังหวัดชลบุรี ซึ่งพัทยาถือเป็น ศูนย์การท่องเที่ยว บริการธุรกิจ โดยเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคมนาคม และเศรษฐกิจอัจฉริยะ <coughs> บทบาทของโครงการ อี อี ซี อันแรกนะครับ ศูนย์กลางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เช่น โรงแรมบริการต่างๆ ให้ดีมากขึ้น สอง ประชุมสัมมนานิทรรศการระดับโลก อย่างเช่น ศูนย์ประชุมสินค้าพัทยา สาม พัฒนา <coughs> โรงพยาบาลและศูนย์ดูแลสุขภาพระดับนานาชาติ ข้อสองนะครับ พัทยาเป็นศูนย์การค้าคมนาคมและโลจิสติกส์หนึ่งนะครับ รถไฟความเร็วสูงจากดอนเมืองสู่สุวรรณภูมิ และไปที่อู่ตะเภานะครับทำให้พัทยาเนี่ยเดินทางสะดวกและเป็นศูนย์การธุรกิจในการท่องเที่ยวสองนะครับท่าเรือแหลมฉบังรองรับการขนส่งจากสินค้าทางเรือ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศสามนะครับพัฒนาโครงการพื้นฐาน รถไฟและรถบัสใช้พลังงานสะอาดนะครับ อย่างเช่น อี วี Bus นะครับ ข้อสามพัทยาสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัล อย่างแรกเลยก็คือส่งเสริมพลังงานสะอาด เช่น รถไฟถนนพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์สองนะครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการพลังงานขยะและจราจรนะครับ ต่อมาก็คือพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐาน รถไฟฟ้าและรถบัสใช้งานพลังงานสะอาด อย่างเช่น อี วี Bus และโครงการ อี อี ซี ช่วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือช่วยเพิ่มการลงทุนจากต่างประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างโอกาสธุรกิจใหม่ๆ สอง ยกระดับคุณภาพของประชาชนในพื้นที่ เพื่อโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะสามครับ สร้างรายได้ และรองรับแรงงานท้องถิ่นในอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือนักลงทุนได้คน คนในพื้นที่ได้งานนะครับ สรุปนะครับ โครงการ อี อี ซี ช่วยในการพัฒนาพัทยาเป็นศูนย์การค้า และการท่องเที่ยวคุณภาพสูงนะครับ เป็นศูนย์กลางคมนาคมและโลจิสติกส์ เป็นเมืองอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีในการบริหารเมือง เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล และ อี อี ซี ทำให้เมืองพัทยาไปสู่เมืองนานาชาติที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ